ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ไม่ใช่ละ
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
ขอต้อนรับเข้าสู่หน้าโปรแกรม LD Player ของผมนั่นเอง ซึ่งวันนี้กระผมเองจะมา Review เกมใหม่จากการ์ตูนที่มีชื่อว่า One Punch Man กันนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้เลยนะครับ แล้วตัวอย่างเกมเนี่ยออกมาให้เราได้เชยชมกันอีกด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูคลิปตัวอย่างรวมไปถึงการลงทะเบียนล่วงหน้า และโหลดเกมต่างๆเนี่ยแนะนำเลยนะครับให้ช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวเกมกันนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า One Punch Man World และณตอนนี้เนี่ยกำลังติดเทรนมาแรงของการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยอยู่อันดับที่ 16 เลยนะฮะคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยจะอยู่อันดับที่ 15 นะ แต่แป๊บๆแม่งตกมาอยู่ 16 ละ ส่วนอันดับ 1 นี่จะเป็น Apex Legends Mobile นะครับบอกเลยว่าเกมนี้คนตั้งหน้าตั้งตารออยู่เหมือนกันนะ และอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ My Hero Academia The Strongest อีกเกมหนึ่งนะฮะที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้ แต่จริงๆมันก็มีของภาษาจีนแล้วแหละ แต่อันนี้จะเปิดเป็นของสหรัฐนะครับหรือของโซนยุโรปนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของตัวเกมใหม่มันเลยดีกว่านะฮะสำหรับเกมนี้อย่างที่บอกไปนะว่ามันชื่อ One Punch Man World นะข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมเนี่ยเท่าที่ผมอ่านคร่าวๆนะครับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว RPG Action 3 มิตินะซึ่งคะแนน Review นะตอนนี้เนี่ยจัดถือว่าดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ 9.9 คะแนน Review ไปทั้งหมดแล้ว 23 คนนะส่วนตัวเกมจะเปิดวันไหนเนี่ยผมเองก็ยังไม่ทราบนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพโปรโมทมันก่อนละกันนะครับสำหรับรูปแรกก็จะเป็นพี่ไซตามะนะทำการต่อยหมัดนะครับทะลวงมาเอฟเฟกต์ภาพเนี่ยก็สวยอยู่พอสมควรนะในส่วนนี้ส่วนรูปต่อมาก็เป็นพี่ไซตามะกำลังง้างหมัดนะครับตัวเกมตัวภาพเนี่ยผมว่าทำออกแบบมาได้ดูดีนะด้วยเรื่องลายเส้นนะครับเป็น3มิติค่อนข้างแจ่มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเจ้าตัวจีนอสทำการโจมตีนะครับผมใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าส่วนศัตรูที่มันโจมตีเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นโบรอสนะในร่าง2นะครับแล้วก็รูปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรูปไซตามะต่อยกับโบรอสร่างที่3นั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างเกมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะไม่รู้ว่าเสียงมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะแต่ผมก็จะพยายามพูดไปเรื่อยๆนะครับเริ่มแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าตัวด้วงนะกับจีนอสสู้กันนะครับ ในศูนย์ฝึกวิจัยของมันนั่นเองนะภาพค่อนข้างสวยเลยนะในส่วนนี้ดูดิ มีการแปลงร่างจากร่างแรกเป็นร่าง2ด้วยนะครับอันนี้คือภาพจากในเกมนะไม่ใช่ภาพจากในการ์ตูนนะคุณผู้ชม ดูดิผมว่าเอฟเฟกต์มันสวยอ่ะ โอ้โหมีออร่าด้วยแล้วก็ฉากสู้กับเจ้าตัวโบรอสนะครับร่างที่2 เฮ้ยผมว่าเจ๋งนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันเอาฉากจากใน Anime มานะครับแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะเนี่ย เป็นตัวเกม pure ๆอ่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าเกมมันเนี่ย จะเป็นเกมแบบยังไงอ่ะแบบเดินโจมตีอะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ turn-based นะ ไอ้ One Punch Man The Strongest เนี่ยจะเป็นเกมแนว turn-based แต่อันนี้เนี่ยคือแบบโอ้โหต่างออกไปจากสิ้นเชิงเลยนะ ดูเอฟเฟกต์ดิคุณผู้ชม อลังการมากนะครับ อันนี้เขาน่าจะปรับเป็นภาพสุดให้เราได้ดูเลยนะ เนี่ยสู้กับ Mountain Ape ด้วย เอ้ยไม่ใช่ Mountain Ape ดิไอ้นั่นคืออะไรวะไอโลนซ่านะครับผม Hammerhead แล้วก็ฉากสู้ดูดิ อุ้ยเจ๋งดีว่ะ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ แล้วดูหมัด โอ้โห สุดจัดจริง ๆ ครับสำหรับตัวอย่างเกม One Punch Man World อุ้ย ใช้ได้ครับผมใช้ได้บอกเลยว่าใช้ได้นะ ออกแบบมาได้ดูดีมากๆฮะสำหรับตัวอย่าง แต่ไม่รู้ว่าเกมมันมาแล้วเนี่ย มันจะแบบเหมือนตัวอย่างเป๊ะๆหรือเปล่านะเรื่องภาพแล้วก็กราฟิก เพราะเกมนี้เนี่ยอย่างที่ว่ามันลงมือถือเนาะกราฟิกอาจจะแบบไม่ได้สวยงามเท่ากับเกมพวก PC สักเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ผมดูตัวอย่างแล้วเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับเกมต่อสู้ ที่มีชื่อว่า One Punch Man A Hero Nobody Now นะครับผมสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมของ PC นะ มันจะออกเป็นแนวต่อสู้นะครับผมก็คือเราเลือกตัวละครออกมาเนี่ยแล้วก็ทำการต่อสู้กับศัตรูนะครับผมรอไซตามะมาช่วยนั่นเอง ภาพตัวเกมนี้มันก็สวยเหมือนกันนะ แล้วดูออกแบบมาคล้ายๆกันเลย ไม่อยากจะเปิดเยอะนะครับผมว่าติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะฮะค่อยๆเปิดแล้วกันอ่ะข้ามๆหน่อย เนี่ยภาพจะคล้ายๆกันเลยนะ แต่มันจะต่างตรงแค่เรื่องที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับเนี่ยโจมตีไปมาเงี้ยฮะซ้ายขวาซ้ายขวาใช้ ulti ใช้ท่าต่างๆ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่เจ้าเกม One Punch Man World เนี่ยมันจะเป็นเกมแนว RPG อย่างที่ได้บอกไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่พอสมควรเลยนะว่ามันออกมาแล้วเนี่ยจะดีและสนุกพอๆกับคะแนนที่ได้ทำการ Review กันไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เท่าที่เราทำได้เนี่ยนั่นก็คือการลงทะเบียนล่วงหน้านะสำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนล่วงหน้าเกมนี้เนี่ยแนะนำนะครับลิงก์ดาวน์โหลดหรือลิงก์เกมมันเนี่ยจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอสามารถกดเข้าไปได้เลย รวมไปถึงกลุ่ม One Punch Man World Thailand เนี่ยกระผมเองก็ได้สร้างไว้รองรับผู้เล่นไทยกันแบบจัดเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มสามารถกดเข้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย และถ้าตัวละครเกมหรือตัวอะไรที่มันหลุดๆออกมาบ่อยๆเนี่ยผมเองจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะ ว่านะตอนนี้เกม One Punch Man กำลังจะเปิดแล้วนะ จะเปิดวันนั้นจะเปิดวันนี้ตัวเกมตัวอย่างเกมมีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะรีบนำมาอัปเดตภายในกลุ่มให้เพื่อนๆทุกๆคนได้รับทราบกันอย่างทั่วถึงเลยนะจ๊ะหวังว่าเกมมันมาเนี่ยคงจะไม่พังนะ เพราะว่ามันก็มีเกมใหม่อีกหนึ่งเกมนะครับที่ได้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าให้เราได้เชยชมกันอีกเกมหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเกม One Punch Man The Strongest หรืออะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนี่แหละมันเป็นเกมแนว Turn-based เหมือน Strongest แบบเดิมๆเลยนะครับเพียงแค่ว่าตัวละครของมันเนี่ยจะสวยขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นแบบแนว 3 มิติมากขึ้นหรือ 3D นั่นเองอันเนี้ยเพื่อนๆก็ลองดูรูปนะครับอย่างเช่นตัวโซนิกเห็นไหมภาพมันก็จะสวยงามกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆนะ มีฟูบุกิมีเมลเทนแอปนะครับมีลิลลี่ก็รูปนี้รู้สึกว่าจะมีการเลือกตัวละครด้วยเห็นไหมเนี่ยเวลาลงสู่สนามนะครับภาพมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นการลงด่านต่อสู้นะครับผมคุณผู้ชมดูภาพดิมันก็สวยกว่าไอเกม The Strongest นะแต่เท่าที่ผมมองผมว่า The Strongest ที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันดูดีกว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากลองเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้าได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะแล้วก็คะแนน Review ของเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับจะจัดอยู่ที่ 5.2 คะแนนเท่านั้นส่วนตัวอย่าง gameplay ก็มีให้เราเชยชมอีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเบาๆก็พอนะอ่ะประมาณนี้นี่เลยจะเป็นตัวอย่าง gameplay นะครับมีคิงมีบอลทองมีเมทัลไนท์ มีอะไรเนี่ยสเน็กแมนแล้วก็มีจีนอสนะฮะ อันนี้จะเป็นจากผู้เล่นต่างชาตินะเขาได้อัดมาให้เราดูนะครับหรือว่าตัวอย่างเกมนั่นเอง อ๋อ ulti จีนอสเอ้ยสวยนะเว้ยใช้ได้นะคุณผู้ชม ulti จีนอสมันเป็นแบบ 3D ไง ค่อนข้างที่จะ work อยู่เหมือนกันนะ แต่ภาพมันแลดูแบบยังไม่ลื่นนะเอาง่ายๆนะครับมันยังแบบดูขาดๆนิดๆหน่อยๆอยู่นะ ก็สวยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็ถ้าเทียบเท่ากับไอ The Strongest ณปัจจุบันตอนนี้นะแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะดูงงๆนะครับในเรื่องการวางตัวละครเห็นไหมมันจะคล้ายๆกับเกม Final Fantasy เลยนะไอ้ภาคแบบก่อนๆหน้านู้นน่ะ1 2 3ที่มันเป็นเกมแบบแนว turn-based อ่ะเหมือนกันเลยฮะแบบนี้เลยส่วนด้านขวามือเนี่ยน่าจะเป็น ultimate นะครับของแต่ละตัวหรือน่าจะเป็น ultimate เฉพาะจีนอสตัวเดียวนั่นแหละเดี๋ยวลองหาส่องดูดีว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะฮะอันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับมีแค่คลิปตัวอย่างคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็มีรูปเพิ่มเติมนะครับเป็นรูปนี้เนาะระหว่างไซตามะร่างที่มีผมนะครับสู้กับไอ้เจ้ามนุษย์ก้ามปูมีการใช้ลูกมือคลิกด้วยนะทำการโจมตี หรือว่าเลือกเป้าหมายนั่นเองนะถ้าให้ผมเดาๆนะครับก็จะสลับ turn แบบนี้เนาะนี่ไงผมเจออีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นตัวอย่างเกมเนาะเป็นจากของคนจีนหรือคนไต้หวันนั่นแหละผมฟังสำเนียงไม่ออกแต่ผมปิดเสียงไปแล้วกันกันลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะช่องเขาไว้ให้นะอยู่บนหน้าจอนี่แหละตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับเหมือน Strongest แหละเพียงแค่ว่ามันทำภาพเป็น3มิติเท่านั้นเองวัคซีนแมนดูผอมๆเล็กๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ โอ้เปลี่ยนเป็นร่าง2ด้วยเว้ยเฮ้ยร่าง2ค่อนข้างโหดนะฮะ เจอกับไซตามะนะครับดูดิอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เป็นเกมใหม่ส่วนตัวเกมนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าไปหาโหลดจากไหนนะครับอันนี้มีแค่ตัว gameplay ให้เราได้ดูคร่าวๆนะ ก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่ามันก็สวยในอีกแบบหนึ่งนะแต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เนี่ยผมขอคาดหวังกับไอเกม One Punch Man World ดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นแนวใหม่เนาะตื่นตาตื่นใจอยู่พอสมควรนะฮะและได้ข่าวมานะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเขาได้อัปเดตดาบหรืออุปกรณ์เฉพาะของแฟลชประกายแสงมาให้เราได้ทำการจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีตั๋วหรือแบงค์ในเกมไม่ครบแล้วอยากจะเติมผมขอแนะนำช่องทางการเติมเงินเกม One Punch Man ที่คุ้มที่สุดและดีที่สุดนะตอนนี้นะฮะนั่นก็คือแอป ShopeePay สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนี้ในมือถือถือว่าพลาดมากๆเพราะฉะนั้นเข้าไปโหลดกันซะใน Play Store หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอของผม หลังจากนั้นให้เราใช้เบอร์มือถือของเรากรอกลงไปนะครับเพื่อรับ OTP มายืนยันตัวตน แต่ถ้าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปกดยืนยันตัวตนได้ที่ข้อมูลผู้ใช้ได้เลยนะฮะหลังจากนั้นการยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะให้เราทำการสแกนหน้าตาของเรานะครับต่อมาก็ให้เราทำการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับเพื่อยืนยันตัวตน เมื่อเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถใช้แอป ShopeePay แบบเต็มระบบได้เลยนะฮะส่วนโปรโมชั่นในวันนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับเมื่อเราเติมแบงค์ภายในเกมขั้นต่ำ35 บาทขึ้นไปเนี่ยเราจะได้รับเงินคืนมาอีก 10 บาท การเก็บคูปองหรือรับคูปองก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เราไปที่คูปองเติม Google หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับแล้วเราจะเห็นรูปวันพันแมนกดอ่านเงื่อนไขดูเมื่อเราอ่านเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถกดรับคูปองหรือเก็บคูปองไปได้เลย หลังจากนั้นเราเองก็มาทำการเติมเงินใส่แอป ShopeePay กัน วิธีการเติมก็ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสามารถเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารได้นะมีตั้งแต่ SCB กรุงไทยกรุงเทพรวมไปถึง iBanking นะครับผมแอปผ่านมือถือก็มีและช่องทางออฟไลน์ก็จะมี Big C Tesco Lotus Zenpay และอื่นๆ เมื่อเราเติมเงินเข้าแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคูปองที่เรากดรับมาเนี่ยต้องรีบใช้ภายใน 24 ชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบมาเปลี่ยนการชำระเงินใน Play Store เลยนะครับก็ไปที่มุมบนซ้ายมือและให้เราทำการเพิ่ม ShopeePay เข้าไป หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อฮะกดฉันยอมรับกดตกลง เพียงแค่นี้เวลาเราจะเติมเงินเกม One Punch Man นะครับเราสามารถใช้แอป ShopeePay จ่ายเงินได้แบบรวดเร็วทันใจเลยและที่สำคัญนะฮะแอป ShopeePay มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับผมกดเติมได้เลยครับผม7แบงค์35 บาท และก็เรียบร้อยครับผมเราจะได้มาทั้งหมด 14 แบงค์นะเพราะว่าผมมีคูณ 2 ภายในเกม และเงินที่เราได้รับคืนจะจัดอยู่ในฝั่งของโบนัสนะฮะ10 บาท หรือถ้าเราจะเช็คง่ายๆเลยก็ไปที่คำว่าฉันประวัติการทำงานนี่ได้รับเงินคืนจากโปรโมชั่น 10 บาทเห็นไหมคุณผู้ชม บอกเลยว่าเจ็บมากๆนะครับสำหรับแอป ShopeePay ตัวนี้ และถ้าใครที่ชื่นชอบและอยากจะรอเกมนี้ไปพร้อมๆกับผมเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับว่าทำไมถึงชอบเกมนี้ทำไมถึงรักวันพันแมนทำไมถึงติดตามช่องของผม แล้วก็มีเหตุผลอะไรไหมนะฮะที่เกมนี้เนี่ยมันทำให้เพื่อนๆเนี่ยตื่นตาตื่นใจ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมที่จะทำการกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน